สวัสดีทุกคนด้วยครับกับพวกผมนายกล่องส้มนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Pokemon Shield Part ที่ 17 กันนะครับ โอเคแต่ก่อนที่เราจะไปสู้วันนี้ก็จะมีแผนที่จะไปสู้กับยิมแฟรี่เนาะ แต่ก่อนอื่นถ้าผมจำไม่ผิด เรามีของที่อย่างหนึ่งที่เราต้องมาเอานะ ของชิ้นนั้นค่อนข้างถามว่าสำคัญไหมกับตอนนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญแต่ก็ดีกว่าไม่มีเลยเนาะ โอเค มาน่าจะคนนี้มั้งครับ นี่ครับเขาก็บอกว่า คือโปเกมอนบางทีถ้าไม่มีวิชาการก็อาจจะแข็งแกร่งครับประมาณนั้นแข็งแกร่งได้เหมือนกันลองดูไหมอะไรแบบนี้โอเคเราจะมาลองสู้เขาดู จะเริ่มครับเป็นแมลงกับ โอ้ แมลงกับพลังจิตถ้าจำไม่ผิดนะ น็อกออฟครับ ตรงนี้เขาใส่ของนั้นอยู่ ของหลุดเรียบร้อย ผมลืมไปว่าผมต้องไปเปลี่ยนค่าให้ โกโก้เราหน่อย นี่ ชนะครับเราก็จะได้ของมาเนาะ นี่ครับ เอโวลิก เอโวไลท์ ก็คือทำให้ boost คือค่าใส่ให้กับโปเกมอนที่ยังคงวี5กลางได้อะครับจะเพิ่มค่าพลังป้องกันกับ special def นะครับถามว่าไอ้นี่เอามาใช้กับอะไร เอามาใช้กับน้องปะการังครับ ใช่เดี๋ยวผมคือถ้าใส่ให้น้องเขาโดยที่ยังไม่พัฒนาร่าง แล้วก็เร่งสายมะเร็งก็จะโหดมากคือแบบไม่เอาไม่ลงคือถ้าไม่ใช่ไปถ้าไม่แพ้ทางนี่คือแทบจะเอาไม่ลงครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ pause อะไรแป๊บนึงครับผมขอไปจัดการเรื่องท่าอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ โอเคครับมาต่อกันครับอันนี้ผมก็ไปใส่ค่ามาให้เป็นค่า body press นะครับ เอาลงตัวเองล้มทับใส่ศัตรูค่า defense เราเยอะก็จะทำ damage ได้มากขึ้นครับประมาณนั้น ก็ผมว่าคืออย่างไงทีมเราก็มีต่อสู้สักตัวหนึ่งเนาะ โอ้สวัสดีนะ Challenger โอรันผู้ท้าทายโอรัน ฮะเคยได้สิเหลี่ยมยิมสี่อันแล้วเหรอ โอ้ งั้นก็กูว่าเอาฉันคงต้องระวังเธอไว้หน่อยแล้วล่ะนะ แล้วนะ ดูสิโมเปโกะก็ดูท่าระแวงเธอเหมือนกันนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนโมเกโกะอย่าบอกนะว่าเธอชอบโอรันเหรอ พวกเราอ่ะ เคยมีต่อสู้จริงๆจังๆกับเขาไปแล้วนี่เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นคู่แข่งของเราเหมือนกันนะ เราบางทีอาจจะไม่ค่อยมีอะไรแก่ก็ เอาดีข้าวของฉันไปแล้วกันนะ น้อง น้องแคบ โอ้ยน้องก็ชนะมาได้เนี่ย โอเคก่อนการไม่เห็นเนี่ยแหละนะฉันนั่นก็หมายความว่าฉันจะคิดว่าเธอเป็นหนึ่งในคู่แข่งของฉันแล้วนะตอนนี้โอเคไหม มันมีจิมผู้ท้าชิง อยู่ไม่กี่คนหรอกนะที่ยังเหลืออยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นไปเจอกันให้ได้นะรอบท้าชิงอ่ะ เข้าใจไหม เอาว่ามีคนบัฟ ยอดครับผมครับเราดูดีค่าของมาดีกันนี่ว่า <laughs> โอ้ยโอ้ว้าวน่ารัก กูเกลียดหน้าเวฟมากเลยเอาจริง โอ้ไม่ก็ใครเขาสั่งสอนให้มึงทำท่ามั่นใจขนาดนั้น บังก้ายขอบโปเกมอนง่าย เดี๋ยวบอลว้าว มันสวยอย่างเงี้ย อือฮึ เลิฟบอลไว้ใช้จับโปเกมอนที่นี่ครับ ชอบสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน ไฮเปอร์ยังไม่ต้องใช้ หลับเราพอมีน่าจะโอเคอยู่ตอนนี้ครับ มา โอ้ซอปปี้เก่งดังมาก โอเคโยนโทรศัพท์ไปแล้ว <laughs> โยนไปอย่างนี้เลยโอเคไปแข่งตัว จะ5 นาทีแล้วยังไม่เข้ายิมเลย ฟอร์มดูดีแล้วนะคะตอนนี้ก็โอเคใจเย็นนะทำหัวให้โล่งแล้วก็เข้าไปดูเลย มาก็ยิมของนี่คืออะไรเอ่ยไหนดูหน่อยสิ เอ้ายิมอีกก็อยู่งี้เลยเหรอ โอ้เธอมาแล้วสินะผู้ท้าชิงยิมของฉัน เอาล่ะตอนนี้แกเคยรู้ค่าเคยยังขาดสิ่งที่ว่าสีชมพูไปแล้วนะ เอาล่ะตอนนี้ฉันจะดู ฉันกำลังตามหาคนที่แบบผู้สืบทอดอะไรนะที่จะมาชิงอยู่ตำแหน่งยิมลีดเดอร์ของที่นี่ไง บางที จิมมี่ช่างอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการออดิชั่นในพวกนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะมันง่ายมากเลย ถ้าก็แค่ต่อสู้กับเทรนเนอร์ของฉันแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็นั่นแหละ ยังไงก็ตามก่อนที่จะตอบคำถามจะเหรอถ้าเกิดแกตอบผิดแล้วก็ ขาการของโปเกมอนของเธอก็จะต่ำลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจะตอบผิดนะแต่ว่าถ้าตอบถูกโปเกมอนของเธอก็จะได้รับ boost เพิ่มอย่างเงี้ย ให้คิดซะว่า สกิงออฟเออไม่คิดก็คิดว่ามันเป็นเวทมนต์ของโปเกมอนแฟร์นี่กันแล้วกันนะไงถ้าเกิดให้แง่ใช่ยังไงสนใจอะก็เอาล่ะฉันอยากให้เธอไปได้แล้วล่ะนะ แสดงให้ฉันเห็นหน่อยว่าเธอมีดีอะไร ไปแล้ว โอ้ my god คือผมจำไม่ได้ว่าผมพากตรงนี้ไว้ว่ายังไง เอาล่ะจิม challenger เลยเริ่มกันแล้วครับจัดการให้เรียบร้อยโอเค โอ้ว้าว ออดิชั่น เอาล่ะโอเคถึงเวลาที่เดิมออดิชั่นได้แล้วกูว่าเธอพร้อมสำหรับการเป็นผู้นำค่าจิมเดเกอร์ค่าแฟรี่หรือไม่โอ้ผมไม่พอผมไม่ใช่เลยแหละ ผมไม่ใช่ เอ็งแก้เอ็งแก้ แฟรี่นะครับแฟรี่ตรงนี้แฟรี่จ๋าๆถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นเฮ้ยเรามีท่าทูด้าเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้น คือรู้เว้ยว่าต่อสู้มันใช้ไม่ได้แต่คืออย่างนั้นก็ให้ไปหน่อยเถอะไม่เป็นไร โอเคจัดการแล้วหนึ่งโอเค เวลก็เข้าเดิมนะครับ สลับพับตัวดมกิ่งไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ก็สู้ไหว คำถาม เคยรู้จุดอ่อนของโปเกมอน บิโนกับเฟรดี้ ก็ทั้งสองอันเลยครับพอชั่นกับ ถูกต้องหนึ่งในท่าที่แท้ก็คือค่าพิก แอคแท็กกับโอ้โหสเปเชียล โอเค ดัมบริกิ้ง เอลแก ชอบท่าซิงเนเจอร์ที่จริงผมชอบท่าของไอ้น้องกิ้งก่าเหมือนกันไงเท่อะ ยิงไปยังสไนเปอร์ เคชนะแล้ว คือเขาแพ้ก็ดูมีความสุขอีกนะ <laughs> โยนเลยดีเอาล่ะฉันเห็นแล้วฉันก็พูดไปไงหรอกนะว่ามิสเตอร์ฟลอยคิดยังไงกับเธอแต่ว่าเอาไม่ใช่อ๋อไม่ใช่คือผู้ท้าชิงพูดโอเคขอโทษ เอาฉันเป็นเทรนเนอร์ของกิสสองอย่ากังวลว่าจะเป็นคำถามยังไง มาเริ่มมันต่อเถอะ เจสซี่ เฮ้ยน้องต้นกิ่ง น้องขนมใส่ไหม นะครับดัมบิกิ้ง โบบะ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  แอบตายเรียบร้อยง่ายๆครับ ชิวๆฟิวๆไปเรื่อยๆ เอามอเดีย ภาคไอ้นั่นภาคแฟรี่เหมือนกัน โอเค คำถาม ก็คุณก่อนชื่อว่าอะไร เอ็งเก้ครับ คุณกองชื่อเอ็งเก้แล้วเธอชื่ออะไรนะจำไม่ได้ <laughs> ชัวร์แล้ว วูดแฮมเมอร์ กูเริ่มติดสำเนียงมันตรงนี้นี่แหละ โอ้โหเลือดลดหวบเลยเฮีย โอเค เทเลซ่าเหรอท่านจำไม่ผิด ไม่ต้องห่วงนะว่าอะไรจะถูกหรือผิดก็แค่เกินไปข้างหน้าต่อ ทำเป็นคำแนะนำที่ดีครับผมจะใช้ในการทำข้อสอบนะครับ <laughs> ฉันคุณต่อไปก็คิดว่าเธอจะมา ฉันคิดว่าเธอก็น่าจะมาเป็นผู้นี้ไงผู้นำยิมท่าแฟรี่ไงไม่กูบอกแล้วไม่เป็นกูไม่มีโปเกมอนแฟรี่เยอะทีมหางานจริงนะ โอ้ถ้ามากับแฟรี่ วอกี้เพกก็จะเข้าครับ วอกี้เพก บึ้มมีเหยียบถึงตัวโอ้กับตาย ก็เป็นไงไซ คำถาม ฉันกินข้าวอะไรไปเมื่อตอนเช้า เอ้ากูจะไปรู้ยังไงเราจะกินอะไรตอนเช้า เย้ เมื่อกี้เพกไอ้เหยียบ โอเคไปแล้วหนึ่งเดี๋ยว สวยสวยงามสวยงาม เซเวเตอร์ เฮ้ยเปิดมาพันจิบปากเขาจะไม่เพกลองดู เปลี่ยนตัว พี่ชี นี่ไงใช่จริงด้วยอ๋อลอง ไงสแลก ชวบ โอ้ยยิงไฟใส่แอ ว่าสเก็ต โอ้สเปเชียลไหมกูนี่มันแอคแท็กไฟ นี่ไง เออ ผมชิวมาก ฉันเล่นกับเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งนะไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือเป็นการเป็นเทรนเนอร์ในชีวิตจริงก็ตาม ก็คือพวกเราควรจะโฟกัสกับผู้ท้าชิงนะแต่ว่ามิโอกาก็สนใจในการออดิชั่นมากกว่าเหมือนกัน <laughs> โอเคได้เวลาไปแล้วสินะ โอเคฮิวก่อนใช่ไหม โอเคฮิว potion ใช้ให้หมดใช้ให้หมดใช้ให้หมด เพราะ potion ธรรมดานี้เราไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้แล้ว โอเคพอไหวแหละ ยิงด้วยงานที่สำเร็จภารกิจยิมแล้วแล้วก็ ตอนนี้ผมมั่นใจว่าคุณก็เจอกับลีเกอร์ของเราแน่นอนเพราะฉะนั้นก็รีบไปทักทายซะฉันจะโอลันจะเข้าไปเลยไหมเข้าไป เอาละก็เดินกลับไปเลย มา งัวกับกา คุยครับ โอ้ฉันเคยจะกังรู้ข่าจะแง่งำเองช้าเป็นไงอะนะแกว่าฉันโอปอ ยิมลีเกอร์ของที่นี่ ถ้าเกิดเธอดูดีๆแล้วก็จะมีคำถามอยู่เยอะมากเลย แล้วก็สิ่งสุดท้ายแล้วจะรับพักเอาหรือไม่ใช่ ก็ภารกิจสุดท้ายของฉันก็คือฉันนั่นเองฉันก็ ขอดูหน่อยนะว่า เธอกับโปเกมอนของเธอมีอะไรดี มา โอเค โอปอว้า ยาย อ๋อโปเกมอนกลายเป็น พูดจีนไม่เข้าเพราะเป็นแฟรี่ นี่ พลิกเหรอพลิกก็ทำไมตีเข้าวะมันตีไม่เข้าใช่ไหมไม่น่าตีเข้านะ มันติดสถานะลอย ก็เนี่ยแหละ ออกมา ซาซ่าอันนี้อาจจะสู้อาจจะสนุกหน่อยเพราะว่า เขาเป็นไงนี่เขาเป็นแฟมแฟรี่ที่แบบผมมันไม่ชนะทางด้วย น่าจะสนุกใช้ได้เลยแหละรอบนี้ไม่เหมือนเบฟหรอก นี่สลักบอมเอ๊ะ คิดไหม คำถาม เธอรู้ชื่อของฉันหรือเปล่ากูไม่รู้ เก่งเก่งกูก้อนกูก็อ่ะกูเพื่อนเหรอ เอ้ยเฟเชียลแขกแปลแกะกันใช้ ตี นี่ ไฟแฟงครับ หลบได้เหรอ รับ เป็นพิษด้วย หยาบแล้วเนี่ย ถือว่าเสียเปรียบวิปิกฉากด้วยนี่ว่ะเอฟเกมสปีดไปเลยครับ เอฟเกมสปีด หนาใช้ได้ ไหวละ AQQ ออกมา QQ ผมเอา AQQ มานี่ได้ไม่ใช่เหรอ High Horsepower ใส่พื้นดินก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หรอก ทนด้วยแหละ พลิกด้วย ต้องจัดการก่อนไปเราค่อยแก้ คำถาม สีของฉันที่ชอบคือสีอะไรชมพูใช่ไหมชมพูแหละ ก็คือสิ่งที่ฉันอยากจะเห็นกับผู้คนไม่ใช่สีที่ฉันชอบอ้าว <laughs> ผมโดนหลอก โอ้แฟรี่วิง แล้วเจ็บ ไฮฮอปพาวเวอร์รีวิเคก ไม่ใช่รีวิเคก โอ้ใช้ได้เหมือนกันเลย ที่โดนแกล้ง ไอ้ขอใช้ยาก่อนใช้ยาเดี๋ยวใช้ Hyper Potion ด้วย เดวิลวิง ทนไว้ทนไว้ทนไว้ ชี้ ดิ้งตองแล้วดิ้งตองแล้ว ต้อง Hyper ครับ งวบ เดวิลวิง โอเคสู้ไหวครับได้อยู่ครับเอาควาเทลครับ ตีเขาเละโอ้โหสปีดเร็วกว่าเป็นไง ควาเทล ฟาดไปทีนึงเกือบตายคำถาม ตอนนี้ฉันอายุเท่าไหร่ ฉันก็ตอบเอาใจ เฮ้ฉันชอบคำตอบของเธอนะ <laughs> ผมรู้แล้วก็ตอบใจไปก่อน มันจะประแจง ฟาด เหมือนนี้แค่ตัวแรกกัน โอ้ย นี่เลข น่าจะเอาอยู่น่าจะ โกโก้ อ๋อเหล็กกับไอ้นี่เหล็กกับ แฟรี่ใช่เหล็กกับแฟรี่ ได้อยู่ถ้าเป็นเหล็กกับแฟรี่แล้วก็บอดี้เทคได้นะ เหยียบ โดนแค่ไป ขันใส่ตัวพืชก็กลางๆครับ รีเพย์ครับรอบเลย นี่ไงเหยียบ เรียบร้อย มามีอะไรอีกครับ ดู50แล้ว โปเกคิสแฟรี่กับบิง ต้องเปลี่ยนจ้า ถ้าเหลือตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม คิดมากแล้วไงตอนเนี้ยเอาไงอ๋อยังไม่เหลือตัวสุดท้ายแต่ก็คิวนะ ไงก็ขอดูหน่อยละกันว่าทำอะไรได้เอ่ย ฮูด แอร์สแลกใส่โกท่ากิน โอ้กิคิโอ้ยได้กิคิด้วยเมื่อกี้ โหดจัด แอร์สแลก การวันนี้ โอ้โหเดือดเดือดมากจิมมี่ ตึงมือ โดนฟาดทีเกือบตาย ต้องยอมครับต้องยอมมอบต้องยอม AQ AQ นะ เอไม่ไง AQ ออกไม่เข้าเลยเนี่ย ต้องเอาชีชีออกมาแล้วก็เทปปะครับต้องดูสปีดนะว่าใครเร็วกว่า แต่ผมว่าเขาน่าจะเร็วกว่าเขาเป็นโคเกคิสนี่แหละ เฮ้ยเร็วกว่าว่ะเราเร็วกว่าเทปบัตรไป เฮ้ยไปตายหาแล้ว เอ๊ก็เจ็บเอ๊ นี่ลำไห้โอ้เยอะเหมือนกันนะ โอเค เทปบัตรไป อี โอเค มาตัวสุดท้ายของเขาละ โอ้เดือดเดือดเดือด คิมมี่ เอา โกไปตู้ แต่ผมเสี่ยงมันเสี่ยงนะที่จริงแบบคิมมี่เขาอาจจะมี Medical Fire ได้นะ แต่แกไม่รู้จะเอาไงละต้องเสี่ยงละ ชายำเช้าอีกเกะข้องฉันเหลือเกินไงในเวลาสู้แล้ว จะเก่งกับแม็กเราต้องเล็งแม็กของเขา แม็กโอเวอร์โกครับ มา โอ้โหว่ะข้างหลังข้างนอกแม่งสวยมีต้นไม้ด้วย บึ้ม ไอ้เหี้ย อ๋อ มาแล้ว โอ้โห มาครับ เธอพร้อมหรือยังฉันก็เริ่มจะสนุกขึ้นมาแล้ว โอ้ยหนักหนัก โอ้ เค้กยักษ์ โลสองแปด แม็กโอเวอร์โก บุ้มโอ้เกือบตาย เธอขาดสีชมพูไปแล้วฉันจะให้เธอไปได้ไง G-Max ฟิงเล่โอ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 เค้กเค้ก ปืนเลือด ปืนเลือดเหมือนกันครับ ปืนเลือดสองทีแต่ โอเคเนี่ยได้ แม็กโอเวอร์โก ลากอนบิง ระเบิดระเบิด สวย นัว เคซาซ่าแอบ สวยเย้ มีคนแบก ส่วนการพูด อีกใจ เธอยังขาดสีชมพูอยู่นะแกก็ยังยอดเยี่ยมไปที่ก็ยอดเยี่ยมมากแล้วก็มีโปเกมอนที่ยอดเยี่ยม เสียงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่าผมเสียงยังไม่ไหวละ <laughs> ร้องได้ดี ไม่เร็วไม่เร็วแกก็ไม่ใช่สิ่งที่ยังตามหาอยู่โอ้แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเจ้าโง่ มันก็แค่รูปลักษณ์อะไรพวกนี้ฉันจะหา ยิมลีเดอร์คนต่อไปแล้วกันนะ ในทางกลับกันฉันก็เริ่มมีไอเดียแล้วว่าจะหาจากที่ไหน แย่จังเลยนะที่การออดิชั่น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีเข็มขัด เลี้ยงเข็มขัดแฟรี่ให้แล้วกันนะ จับมือจับมือ บองโอเคเรียบร้อย หรือผู้จับหรือว่าไม่รู้35กันแนวเอาที่เอ็มไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็ถือเป็นโลก็ จากยายแก่คนหนึ่งแล้วกันดิลินคิส เอาล่ะมันมีในบางอย่างที่ช่วยให้ฉันเพิ่มสีชมพูให้กับเธอด้วยงั้นเอานี่ไปแต่ที่ยูนิฟอร์มเพิ่มสีชมพู แง่งอนอ่ะฉันมันไม่ค่อยดีหรอกที่ให้คนแก่คนขวามาอย่างฉันมาพูดสั่งสอนอะไรพวกนี้ ถึงเวลาที่ฉันต้องออกจากสปอตไลท์แล้วล่ะไง คือยายเขาจะเกษียณนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบการลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย วู้